แต่จริงๆว่ากูอยากเอาปีกออกว่ะขอปีกก่อนเนาะ
แหม อย่าให้คนอย่างนี้ขับรถนะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Zen Walan 0134นะครับ
เย่
กับคุณพัดและคุณหัง
สวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม
Roblox
พออัดคิวเงียบกันเลย
อ้าวกูก็พูดอยู่ไอ้เหี้ย
พูดน้อยกันเลยกูไหนเนี่ยพูดน้อยจัดเลย ก็แค่เหนื่อยอ่ะพอดีแบบช่วงนี้ทำงานบ่อย
นี่ ขอวิธีเลิกเล่นกันวันนั้นออนไลน์นะครับผมไม่ไหวแล้วห่าง
ทำไงครับ
แค่เล่นไปเรื่อย
ตลาดมาก
Your Journey 0 เมตร
ๆเพื่อจะหมดตัว
เอ้า
เห็นกูว่าไม่เคยเห็นกูว่า
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เออเห็นแล้ว
ที่ไหน
กูอยู่ข้างบน
ข้างบนอ่ะ
ที่สไปเดอร์แมน เดี๋ยวไปใส่สาวสไปเดอร์แมนนะ เอ้ยรถคันนี้เราเป็นรถสีน้ำเงินว่ะสีที่เซนชอบได้ป่ะ
ครับผม
โหโคตรเย็นชา
แต่ข้างนอกสนิมเกิดเลยอ่ะ
อ้าว มันสุ่มเหรอเฮ้ยอย่าบอกว่าเรา ทุกคน รถข้างหลังรถข้างหลัง
อะไร
รถข้างหลังสีสวยว่ะ
โอ้ยเชี่ย
<laughs>
กูไม่ไปกูไม่นั่ง
เอาไอ้ที่มันไม่มีสนิมก็เอาดิโอ
มันมีมึงไม่มีได้ไงมึงดูข้างหน้าดิมึงดูในรถดิมัน
เดี๋ยวนี่ส้วมอ่ะ
ใช่ตัว
เอาไปแล้วเอาใส่หลังรถไป
<laughs>
มันมีสนิมไม่เห็นนะมันมีสนิม
มันใส่ไม่ได้อ่ะ มี
มันใส่ไม่ได้ดิก็มาของคนละคันในควาย
นี่ไงเห็นเจอแล้วเนี่ยพื้นไป ปึ๊บ
มึงคันนั้นน้ำมันยังหมดเร็วเลยคันนี้จะเหลือเหี้ยเลย
ชิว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  ชิวป่ะ มนุษย์โลกอ่ะ
ฮะ
ดูกู
ไม่เป็นไร
ขัดอยู่ขัดอยู่
เดี๋ยวผมไปเอารถมาก่อนเอ้ยไปเอาล้อมาก่อน
ผมกู้ดิจบ
ครับ คุณ Zen Walan คุณไปเอาล้อมาด้วยครับ
ได้ครับได้ครับ
คุณมึงดิจบ
โอ้ดูดิคนที่หยาบคายอ่ะอย่าออกช่องนะคนเนี้ยคนนึง
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยไม่ต้องพูด
ผมไม่ชอบเลยคนพูดคำหยาบอ่ะตกนรกแน่ ใช่ไหม
ห่าง แบบติดลบ2,000มึงอะ
ว่าไง แหมแกก็ ช่วยขนของหน่อยช่วยขนของหน่อย
เออพัดเดี๋ยวมาช่วยขนของหน่อยดิ
ไม่เห็นนะกำลัง
ทำไมรถมันเอ็นอย่างนี้วะ
เอาหน้ามานี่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 
อ๋อ เฮ้ยรถจม
สรุปนี่ทริปนี้ของพวกเราเราไปไหนกันนะ
ไปศรีสะเกษ
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวนะพูดจริงๆนะเนี่ยเอนจินใส่ตรงไหนวะ
ทำไมไฟ ทำไมไฟมันติดข้างเดียวโอเค
เอนจินใส่ตรงไหนวะ
จิ้นใส่เอามานี่อันไหนไหนไหน
อยู่ข้างหลังรถ
โอ้ยเบอร์เกอร์กิ้งเบอร์เกอร์กิ้ง
ไม่ใช่เบอร์เกอร์คิงนะเบอร์เกอร์กิ้ง พี่กูแดกน้ำอยู่น้ำพุ่งเลย กูซิปน้ำอยู่แล้วแล้ว ดึงเบรกเองมึงอะ
เฮ้ย ทำไมแขนเราเป็นเงี้ย
ทำไมสติไม่น่ากูรถวะ มีใครเป็นวะ
เป็นจะไม่น่าหมดละ
ว่างั้นเลยเหรอ
น่าจะมั้ง ไอ้ข้างหน้ามีไอ้นั่นวะนะเห็นนะ มีบ้านใช่ไหม
ชนไหม
อุ้ยตือก็รอด้วย
เอ๊ะห่าง no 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 ชิกับตายกูจะตายกูตายกูตาย เดี๋ยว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  โอ้ไม่จบด้วยไม่ตาย
เขามาดีเฮียประตูอยู่นี่ เขาไม่ได้ดอกประตู
ไอ้ช่วย
ไม่ต้องรู้ไปกันอ่ะ
ไอ้กันเหรอ
ที่ถูกที่เอามาเนี่ย
เราข้างไม่มีอะไรเลยนะ
อุ้ยระวังหิน
เกือบแล้วเมื่อกี้ พอดีนั่งกินเหล้าอยู่เมื่อกี้แล้วอีกมือนึง ถือขวดเหล้าอยู่
เฮ้ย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  เราข้างไม่มีอะไรจริงอะ
ห่างห่างห่างอย่าเร็วอย่าเร็ว
<laughs>
เมาแล้วขับอีก
มืดแล้วว่าน้ำมันจะหมดแล้วเลยเนี่ย สภาพ
ยัง
ห่าง
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
แล้วมันก็ต้องขับเลนขวาเลยนะยังจะมีรถสวน มันก็มีกระท่อมด้วยอ่ะ
จอดจอดกระท่อม
มันเลยไปแล้วอ่ะเอาอะไรกัน
เอ้า
อะไร อุ้ยตกใจหมด มองด้วยช่วยกันมองหน่อยนะ
กูเห็นแต่หัวมึงนะ
เอาช้าๆเอาช้าๆโคตรมืด
มันมืดอ่ะมืดมากเลย
ระวังตกขอบ
แต่ว่าน้ำมันลงเหลือครึ่งถังไม่เป็นไรครึ่งถังคือแล้วครึ่งถัง
จริงปะ
จริง
กูไม่จริงอ่ะ
เชื่อเถอะ
ข้างหน้ามีอะไรไหมล่ะ
ไม่มีเลย
มองไม่เห็นเลยดิ
ก็เปิดไฟแล้วใช่ป่ะเนี่ย
เปิดแล้วมึงเห็นข้างหน้ามีไฟไหมล่ะ
ไม่หยอก กูชอบความท้าทายอ่ะ
ไอ้เหี้ยข้างหลังโคตรฟินนะเหมือน
รถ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  รถ
โอเค โอ้โห โอ้ย ไอ้เหี้ย
รถพัง
ไอ้เหี้ยพังจริงพังจริง พังจริง
กู
เออ
ได้ใจ มึงรู้ว่ากูจะไม่ว่าละครเวลามันรถคว่ำทะเลทรายแล้วแบบชนหินก้อนใหญ่แล้วมึงกูไม่กูอะตกถนนแล้ว
น้ำมันเหลือ3 ลิตรเองห่างไอ้เหี้ย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าชวนคนขับคุย
ไม่มึงขับโง่ไอ้กู
เห็นปะ
อันนี้เพราะว่าเราใช่ไหม
ขับเอง
สร้าง story ไงแล้วตอนเนี้ยฉากนี้เว้ยมันจะมีเงาอะไรบางอย่างเข้าใจปะ นั่นอะไรอ่ะ
ได้ยังไง
เซนดันหน่อยเว้ย
ดึง
นั่นไงอะ
นี่เอ้ย
ดึง
เอ้ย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 
เอ้ ยเอ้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 ย
ไปไปไปฮู้
เดี๋ยว
เฮ้ยสตาร์ทแล้ว
เร็วจัด ไปเว้ยยิ้มอุบัติเหตุเล็กน้อย
คนขับเมาครับคนขับเมา
พร้อมยังโอเค เดี๋ยวตู้ แอร์หนาวบอกได้นะ เอ๋ปะ
กูแดกแอปเปิลละ
go
ไป let's go เออ
อะไรขึ้นวะ
ให้กูขับเองมา
ไปดันรถหลังหน่อยดิ
กูขับเองมา
ไปดันแล้วไว้มันไม่เกี่ยวกับกูมันเกี่ยวกับรถ
กูขับถอยลงลง
เอออ๋อมันติดมึงไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
เนี่ยกู หนักมึงเหรอพัด
เอาแล้วรอกูก่อนดี
เออตัวเป็นมันเนี่ย เออ พี่เหยียบขนมปังเลยเว้ย นางน้องเออ
ไปเลย แล้วไป
เอ้ยทำไมเดินไม่ได้วะเอ้ยทำไมพอพัดขึ้นแล้วนั่งไม่ได้วะ
<laughs>
เฮ้ย พัดเป็นอย่างนั้นนะ
เป็นอย่างนั้นคืออะไรวะ
เพราะมันจริงกูเยอะแยะตัวมันนอนเอ้ย
ขับดีๆนะ
ดีชัวร์ร้อย
เออเจออะไรแวะด้วยนะ
เฮ้ยด้านขวามีกระบองเพชร
อืม
เอ้ยห่างศรีสะเกษนี่เราไปยังไงบ้างอะ
อะไร ก็เดี๋ยวเราจะ
ศรีสะเกษไม่มีทะเลทรายฮัลโหล
ต้องผ่านเชียงใหม่
ฮัลโหลไม่ผ่านเลยควาย
เอาไม่ผ่านนะ ต้องขับเลนขวาถูกกฎหมาย นี่คือผ่านมาประมาณแบบเกือบทั้งวันเลยเราเพิ่งมา2 กิโล
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยห่างห่าง
เห็นที่อะไรข้างหน้า อุ้ยเกือบอะเมื่อกี้โชคดีมันกูเก่งเกินไง
คนเก่งทำรถตีลังกาเหี้ย
ช่วยกันดูทางหน่อยน้อง
กูมองไม่เห็นยังวะ
กูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
<laughs>
อะไรกู
มึงมันจะไม่มีอะไรเลยเหรอน้ำมันจะหมดแล้วนะ
นั่นน่ะสิถ้าไม่มีเราก็ตายอ่ะ
เมื่อกี้ไม่นับว่ามีอีกเหรอเมื่อกี้
ก็มีอยู่นะ ไปได้อยู่ก็กูไปเราไปได้อยู่เว้ย
มึงถ้ามึงขับเร็วแล้วมึงกากมึงก็ขับช้าๆก็ได้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
กูเก่งเกินไง
ไอ้กูบอกว่าขับช้าๆห่าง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 
เฉียวอยู่นะเมื่อกี้ ห่าง
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
กูรู้กูรู้ไงกูรู้กูรู้กูรู้ กูรู้
โอ้โห
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โหมึงออกมาดูสภาพรถมึงออกมาดูสภาพรถ โอ้โหห่างมาดูนี่มาดูนี่เลย
หลุดทุกชิ้น
มาดูนี่ น้ำมันหมดละ
น้ำตากูจะไหล มันจะชน เรียกห่าง มึงมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมมัน
เสาไฟ
ฮะ
เสาไฟมึงชนเสาไฟ
อ้าวเหรอกูยังมองไม่เห็นเสาไฟเลยเมื่อกี้
อืม มันชนข้างหลังอะแบบชนแบบข้างๆอะดีกูไม่ตาย
เรื่องรถปะ
ไม่ลดไม่ลด
มันจะมีรถให้เราจริงๆอ่ะ
ไม่เราก็ต้องหาไม่หาของหาน้ำมันไง
มึงกำลังจะบอกว่าให้กูเดินไป2,000 เมตรแล้วก็กลับมาอีก4,000 เมตร
มึงไม่แวะอันแรกอะอันที่สองอะมึงไม่แวะอะ ไอ้ข้างหน้ามันมีอะไรเลยก้อนหิน ว้าวโอ้โหเฮียฟ้าขึ้นแล้วกูเห็นเลยข้างหน้าแม่งข้าง
เฮเฮฮาเฮเฮ
ข้างหน้าแม่งไม่มีอะไรเลย แค่แบบ แค่ซ่อมรถก็ ปาไปวันหนึ่งแล้ว ขับไปยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
หึ คิดไปเองเปล่า
ไม่เราต้องเดินแบบนี้เส้น
เออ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 
ก็มันคือก้อนหินด้วยฮะ ใช่มันคือก้อนหิน
เฮโฮเอ้ยมีรูตรงนี้รูของหนอนหนอนทะเลทราย
บอกแล้วให้กูขับไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาเห็นกูด้วยอ่ะ เขาเป็นพวกมึงอ่ะนั่งไม่หนึ่ง
ฮะ โทษกันนี้เลย
เขาจะแบบอะไรมาตะโกนห่างห่างห่างอะไรเฮีย
ห่าง เดี๋ยวนะห่าง อาหารไปไหนละ
หึ
เบอร์เกอร์ไปไหนละ
อยากอะ แล้วกูหิวอ่ะ
ยังไม่ ยังไม่ผ่าน100 เมตรเลยไอ้เหี้ย
กล้วยเราก็กินไปแล้ว
อ้าว
แล้วคือมีก็ต้องกินก่อนเนี่ยถ้าตายก็ไม่ได้กินถือว่าอะไร
ฮะ
มึงว่าก้อนหินใหญ่ๆมันคือฉากอย่างเดียวปะ
อะไรฮะ
สิ้นหวังไหม
เป็นหน่อย
ไวก็ไม่ได้ มึงเนี่ยมึงชนตั้งแต่1 กิโลเกือบ2 กิโลอะแล้วมึงก็มาชนอีกที2 โลห้าห้าห้า2.5 โลอะไอ้เหี้ยควายมึงผ่านมึงชนตั้งแต่ยังไม่ถึง2 โลอะ
สวิตลันเฮีย
ไม่ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยพวกกูตายห่าไปแล้ว
ฉะนั้นจำไว้นะอย่าให้ห่างขับ
อย่าให้ห่างเขารถ
คนแรกที่ตายน่าจะเซ็นเพราะชนก้อนหิน
เดี๋ยวจะแบบตะโกนในรถห่างห่างอะ
<laughs>
กูว่าชอบเลยเฮียรู้เลยว่าแบบมึงกลัวแล้วแน่มึงไม่มั่นใจในตัวกูกันเลยอะ
<laughs>
กูว่าชอบเลยเฮีย
แบบนี้มันยาวไปถึงไหนวะ
เก็บไว้เขาดีว่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกข้างหน้าไอ้เหี้ยมึงคาดหวังอะไรวะเหี้ยเรายิงกันเองตายมาเลยนะ
ทำไมเว้ยไม่ยอมเราจะเริ่มใหม่อ่ะ
ไม่ง
ถ้าเริ่มใหม่ถ้าเริ่มใหม่กู
เส้นไปเรียนบ้างไหม
ไม่
ไม่เอารถตู้แล้วนะไอ้เหี้ย
มีนะ มีไหมนะ
ฉากเสร็จแล้วก็ฉากกูอะ
เฮ้ย เสาไฟ ถ้าเกิดเราเจอเสาไฟเนี่ยเท่ากับว่าจะมีเมืองแล้วเรื่องเลย
ไม่เราไม่ได้เจอมันตามมาตลอดทางเหรอ
มึงตั้งแต่มึงจะขับรถโง่แล้วมึงยังไม่พูดเที่ยอะไรเลยสาระอีก
ไปพูดอะไรไอ้เหี้ย ดูดิมันไม่มีอะไรแล้ว
มันต้องมีดิ
ว่านะ
นะ ไอ้เชิงยิงตัวตายนะ
อยู่รีโย
ขวดแล้วต้องลองตายดู
แล้วใครตายของกูอ่ะ
เฮ้ยแล้วนะ
โอ้แล้วศพมันอ๋อเอ้ย
มึงต้องเห็นฉากนี้ไว้ยเดี๋ยวกู จะเริ่มใหม่ก่อนวะเดี๋ยวจะเปิดดูเลย เหรอ
เอ้ย